Ambassador of Pond's Bright Miracle Dewy! Make some noise! Wow. สวัสดีครับ Hi. Hi. Can you a few steps forward, please? Yes. Wow, look at her. หวานสว่างไง คุณเจนะล่ามนะครับ เชิญเลยครับ เชิญนั่งเลยฮะ มาครับ ขออนุญาตพูดคุยด้วยหน่อย ว้าว ได้ยินเสียงกรี๊ดจากข้างนอกเลยอ่ะ
아까부터 소리 진짜 커요, 팬분들이 밖에서.
อ๋อฮะ눈부시게 아름다우세요.
뭔가
ขอบคุณค่ะ เชิญเลยครับ คุณจือวี่เชิญทักทายแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ที่นี่เลยครับ แล้วก็สื่อด้วยครับ
여기 계시는 분들한테 인사 부탁드릴게요.
네, 일단 초대해 주셔서 너무 감사하고요. 이렇게 여기서 여러분들과 함께 할 수 있어서 너무 기쁩니다.
ก่อนอื่นก็คือต้องขอบคุณที่เชิญจูวีมาในงานวันนี้นะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานวันนี้กับทุกๆท่านค่ะ
อ่าฮะแล้วก็อย่างที่เห็นไว้ด้านหน้าเนอะวันนี้ Once มากันเยอะมากอยากให้ทักทาย Once ที่อยู่ทางด้านหน้าด้วยครับ เราถ่ายทอดสดอยู่
그리고 아까 밖에서 원스분들이 되게 많잖아요. 한번 인사 부탁드릴게요.
네, 원스 이렇게 와주셔서 너무 고마워요. <laughs> 사랑합니다.
ขอบคุณมากเลยนะคะวันที่มาหากันเยอะขนาดนี้รักนะคะ
อ๋อฮะพี่บุกับที่ไหนอ๋อ
피부가 정말 빛나시대 요.
เอ อคือแบบว่าผิวเปล่งประกายมาก ต้องบอกเลยเพราะว่านั่งแบบว่าใกล้กันตรงนี้คือเห็นเลยว่าแบบผิวใสมาก glow มากๆเลยจริงๆเออฮะแล้วก็ต้องบอกว่าขอต้อนรับครับเข้าสู่
피부가 너무 좋으세요.
Pond's Skin Institute ด้วยครับ
그리고 오늘 폰즈 행사에 오신 거 너무 환영합니다.
감사합니다.
ขอบคุณค่ะ
อ๋อฮะโอ้โห วันนี้พิเศษมากๆ และทุกๆคนที่มากันเยอะขนาดนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะมา witness ความสวยนะ แล้วก็ได้มาทำความรู้จักเพิ่มเติม มาได้ฟังถึงแบบเคล็ดลับด้วยนะครับ ว่าทำไมถึง glow ได้ขนาดนี้เลยนะครับ ถามความรู้สึกเลย ถามก่อนเลยว่า เป็นยังไงบ้างกับการได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Pond's
쯔위님이 폰즈 가족의 일원이 되셨잖아요. 같이 하면서 소감 어떠신지?
일단 폰즈는 워낙 유명한 브랜드인 거 알고 있었고요. 또 제가 ambassador 되기 전에 되게 많이 사용하고 있는 이런 브랜드였는데 그래서 하게 되어서 너무 기쁘고요. 오늘 또 제품부터 행사까지 되게 신경 쓰는 게 보여가지고 너무 놀랐습니다.
ก็ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าจือวีรู้จักแบรนด์ Pond's มาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็ใช้อยู่เป็นประจำแล้วตั้งแต่ก่อนจะมาเป็นแบรนด์แอมเลย ก็รู้สึกว่า
อืม
ดีใจมากๆที่ได้ถูกรับเลือกมานะคะ รู้สึกภูมิใจมากๆ แล้วก็วันนี้เซอร์ไพรส์มากๆที่ทางแบรนด์เนี่ยใส่ใจเป็นพิเศษไม่ว่าจะเป็นของเรื่อง Product หรือว่าเรื่องงานในวันนี้ด้วยก็ตามค่ะ
อ่าฮะเยี่ยมเลยนะครับ งั้นเป็นยังไงบ้างครับ คืออยากจะถามเลยว่ามาที่ไทยครั้งนี้เนี่ยตั้งหน้าตั้งตารออะไร แล้วก็อยากที่จะเจออะไรเป็นพิเศษเลย
그러면 오늘 저녁에 가장 기대가 되는 부분이 뭘까요?
저는 폰즈 스킨 인스티튜트가 이렇게 활기를 띠고 동남아시아를 또 나머지까지 함께 아름다움을 축하하는 모습을 보여가지고 너무 기뻤습니다. 네, 그래서 폰즈 스킨 인스티튜트 새로운 시대를 함께 할 수 있어서 너무 영광이라고 생각합니다.
ก็คุณจวีบอกว่ารู้สึกดีใจมากๆที่เห็น pop-up แบบจริงๆแบบนี้รู้สึกว่ามี energy เต็มไปหมดเลยแล้วก็ดีใจที่ได้มาเฉลิมฉลองเกี่ยวกับความงามไม่ใช่แค่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ว่าทั่วทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับ era ใหม่ของ Pond's แบบนี้ค่ะ
เนอะ era ใหม่เลยจริงๆนะครับ แล้วก็มีคุณจูวี่ด้วยนะฮะ เป็นการ represent ได้แบบลงตัวมากๆ อยากจะขอถามถึงคำว่า miracles happen อยากให้นิยามให้ได้ฟังว่า miracles happen คืออะไรครับ ในมุมมองของคุณจูวี่
오늘 밤은 기적을 이루는 날이잖아요. 쯔위님께서 이 날은 어떤 의미를 담고 있는지 설명 부탁드릴게요.
저는 기적을 기다리는 것보다 이루려고 노력하는 편인 것 같아요. 또 제 목표든 피부이든 자신의 어떤 거 원하는지 잘 알아가는 게 되게 중요하다고 생각하고 또 함께 기적을 만들어 가고 싶습니다.
สำหรับคุณจือวีคุณจือวีบอกว่าไม่อยากให้รอให้ปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นรู้สึกว่าเราต้องสร้างมันเองเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเป้าหมายในชีวิตหรือว่าเป็นเรื่องของผิวเองก็ตามรู้สึกว่าต้องมารู้ว่าอะไรมัน
อืม
work อะไรก็ไม่ work นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสร้าง miracle ไปด้วยกันกับจือวีนะคะ
เนอะทุกคนสามารถร่วมสร้าง Miracle ด้วยกันได้เลยจริงๆนะครับ งั้นขออนุญาตถามเคล็ดลับเลย เคล็ดลับความไร้ผิวสวยแบบนี้มีเคล็ดลับยังไงบ้างครับ
피부가 정말 좋으신데 뷰티 루틴이나 비법 좀 알려주세요.
저의 루틴이 굉장히 단순한데요. 일단 언제든 저의 피부가 건조하거나 조금 안 좋을 때는 폰즈의 브라이트 미라클을 꼭 챙기고 그 제품을 가장 많이 쓰고 해외 일정이 많다 보니까 또 그것도 해외로 가지고 많이 쓰고 있습니다.
ก็คุณจีวีบอกว่าที่จริงแล้ว routine beauty ของคุณจีวีเนี่ยค่อนข้างง่ายๆมาก simple มากๆเวลาที่รู้สึกว่าผิวแห้งหรือว่ารู้สึกไม่สบายผิวเนี่ยก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของ Pond's Bright Miracle Serum ตลอดเวลาเลยแล้วก็เป็นคนที่มีตารางงานไปต่างประเทศเยอะก็จะพก Pond's ไปด้วยเหมือนกันเพื่อจะเอาไปใช้นะคะรู้สึกว่าผิวเปล่งประกายขึ้น
Uh-huh. All right. So we asked her about her beauty routine, and she said it's pretty simple. Having this Pond's Bright Miracle, she brings it along everywhere. She uses it at home and she uses it abroad as well, right? เอาไปต่างประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ because it's so easy to use, and with that, the new discovery, the Niacinamide, this is next level of niacinamide, and this is also in the flesh right here, her beauty, it just glows right out from the stage.
ใช่ค่ะ
เนอะน่ารักมากๆ สวยมากๆเลยจริงๆนะฮะ ขออนุญาตถามนอกเหนืองานหน่อยนะ ถามนอกเหนืองานถามถึงกิจกรรมถามถึงการมาทริปที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเคยมาที่ประเทศไทยแล้ว มีแบบทำกิจกรรมอะไรที่ชอบทำที่ไทยเป็นพิเศษอะไรอย่างงี้ไหมครับ
태국 되게 자주 방문하셨잖아요. 특별히 좋아하시는 activity 활동들이 있을까요?
저는 야시장 가는 게 되게 좋아해요. 그래서 예전에 콘서트 하러 왔었을 때도 야시장 놀러 갔었고 어제도 사실 방문했었습니다.
ส่วนตัวแล้วคุณจือวีชอบไป night market มากๆ เวลามาคอนเสิร์ตก็จะไป night market แล้วก็เมื่อวานไปมาแล้วด้วยค่ะ
เมื่อวานไป night market มาแล้ว
어제 갔 다 오셨 다고요?
เหรอ ร้อนไหมฮะ
더웠나요?
더운데 땡모빵을 먹으니까 너무 딱이었던 거예요.
ร้อนมากๆ
<laughs>
แต่พอได้ดื่มแตงโมปั่นแล้วคือ perfect
โอ้โหอ๋อมาแล้วดื่มแตงโมปั่นด้วยสดชื่นไปเลยทีเดียว
너무 시원하죠? 땡모빵 드시니까.
너무 맛 있어요.
เออ
ใช่ค่ะ อร่อยมาก
เออ โอเคแทบะแทบะ <laughs> แล้วอาหารล่ะครับถ้าพูดถึงอาหารไทยมีแบบจานโปรดไหม
태국 음식은요, 좋아하시는 메뉴가 있으세요?
저는 똠양꿍 진짜 좋아해요. 한국에서도 되게 많이 찾아 먹는 편이에요.
ชอบทานต้มยำกุ้งมาก ขนาดเวลาตอนอยู่เกาหลีก็หาต้มยำกุ้งทานเหมือนกัน
อ๋อเหรอต้มยำกุ้งเออต้มยำกุ้งโอ้โหสุดยอดฝากบอกว่าเวลากินน่ะกินจานในๆกินจานในๆจะได้กินใจนานๆฮะ
많이 많이 드시라고 이렇게 맛있으니까.
어제도 사실 먹었거든요. 오늘도 사실 먹고 가고 싶습니다.
เมื่อวานทานแล้วต้มยำกุ้งที่ประเทศไทยแล้วก็
อ๋อเหรอ
วันนี้บอกว่าอยากทานต้มยำกุ้งเหมือนกัน
โอ้โหแหมถือว่าเป็นจานโปรดเลยจริงๆมาไทยทีไรก็ต้องต้มยำกุ้งเลยจริงๆนะฮะสำหรับคุณจูวี่นะฮะ Any final remark ครับมีอะไรอยากจะบอกกับทุกๆคนไหมรวมถึง Once ด้วยที่อยู่ด้านหน้าได้ยินอยู่ครับ
그러면 여기에 계시는 모든 분들께 그리고 밖에서 계시는 원스분들께 마지막으로 하고 싶은 말씀 부탁드릴게요.
일단 정말 감사하다는 말씀을 드리고 싶고요. 또 폰즈스킨 인스티튜의 새로운 시대를 원스분들하고 여러분들이랑 함께 할 수 있으니까 너무 영광이고 정말 감사합니다.
ก่อนอื่นก็อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆนะคะแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่วันนี้ได้มาเริ่มเปิด era ใหม่กับ Pond's ทั้งกับทุกๆท่านที่อยู่ในนี้แล้วก็กับ Once ที่อยู่ด้านนอกด้วยนะคะรู้สึกเป็นเกียรติมากขอบคุณมากค่ะ
Uh-huh. A brief translation. She said she's beyond grateful that she's here and having to join PONDS Skin Institute, and it's the first one ever in Southeast Asia. And she's so happy to be here, and she's enjoying her time here in Bangkok. She loves Tom Yam Goong. That's her favorite dish, and she went to Thai market as well. And she just want to say, happy to be part of Pond's family and glow and be an inspiration to everyone so that you all can make miracles happen every day. นี่ฝากบอกด้วยครับว่าถ้าหน้าร้อนอ่ะต้อง summer แต่ถ้าหน้าน่ารักเวอร์ๆเนี่ยต้อง someone like you ฮะ
더우면은 태국에 와야
<laughs> แปลยากหน่อยนะฮะ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณสำหรับเวลาในวันนี้นะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับ TZUYU everybody Brand Ambassador of Pond's Bright Miracle right here on this very stage. Please remain where you are as this new era of Pond's, ladies and gentlemen. All right. เชิญเลยนะฮะ มาครับสักครู่เดียวเท่านั้นนะฮะ กับพิธีเปิดครับ นี่คือ era ใหม่นะ เราจะมาตอกย้ำเลยกับ Pond's Skin Institute ที่อยู่ที่ลานพาร์คพารากอนแห่งนี้เลยนะฮะ มา celebrate ไปพร้อมๆกันได้รับเกียรติจาก Brand Ambassador ถึง 2 ท่านเลยจริงๆนะฮะ Brand Ambassador ของ Pond's Age Miracle คุณยาย่าและ Brand Ambassador ครับของ Pond's Bright Miracle นะฮะ คุณจูวี่นะฮะ เชิญเลยนะครับ และแน่นอนต้องขอเรียนเชิญกลับขึ้นบนเวทีอีกครั้งนะครับ กับ Brand Ambassador ของ Pond's Age Miracle คุณยาย่าอุรัสยาขอเสียงปรบมือด้วย โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามานับถอยหลังไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกท่าน Alright, we'll be doing the countdown all together in English. Are you all ready? Get your cameras up. Okay, ladies and gentlemen, we are moments away from the launching of this new era of Pond's Skin Institute. On my count, ladies and gentlemen, from 5, 4, 3, 2, 1. There you have it, ladies and gentlemen, the celebration of Pond's new era. A big, big round of applause, please. Of course, with our brand ambassadors here on this very stage, the brand ambassador of Pond's Age Miracle, Yaya. And of course, the brand ambassador of Pond's Bright Miracle, TZUYU. Please remain where you are. Big smile for the camera, please. ยิ้มสวยๆกับกล้องเลยนะฮะ Big, big smile for the camera. One, two, three. Beautiful. One more shot, please. With the product. Uh-huh. สวยมากโตมากทุกคน ขอบคุณมากครับ และเดี๋ยวจะขอเรียนเชิญถ่ายภาพกับท่านผู้บริหารนะฮะ สักครู่เดียวเท่านั้นในช็อตถัดไปครับ ฝากติดแฮชแท็กด้วยนะครับกับ #PondsTH นะฮะ Up next, please join me in welcoming Mr. Jopa Malantic up on stage once again, Pond's Global Brand Lead, as well as Jago, Beauty and Wellbeing Thailand Lead. Please join us on stage for the photo session. As our executives presenting a bouquet of flower, a token of appreciation for our brand ambassadors. Big, big smile for the camera. ยิ้มสวยๆกับกล้องเลยนะฮะ ใช้เวลาสักครู่เดียวเพื่อภาพให้สมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับ The first ever Pond's Skin Institute pop-up right here in the heart of Bangkok, Thailand. Yay! Beautiful, beautiful, beautiful. Please remain where you are. เรียนเชิญอยู่ต่อบนเวทีนะฮะสำหรับช็อตถัดไปนะครับ Pond's Skin Institute, ladies and gentlemen, right here in the heart of Bangkok, Thailand. Here with the brand ambassadors of Pond's Age Miracle and Pond's Bright Miracle. And up next, please welcome Kun Sarah De Rosario, Pond's Global R&D Lead. และขอเรียนเชิญคุณสถิรวรรณเอี่ยมอ่องครับ Skincare Thailand Lead ครับ และขอเรียนเชิญคุณวิเวกซิสทลาครับ B&W R&D Head Southeast Asia and Site Leader. This here is the final shot. Big smile for the camera, front and center. Put on that big smile because we are here at the pop-up of Pond's Skin Institute. Don't forget to put on that hashtag, PondTH. Cameras at the back as well. The one holding his hand up. Big, big smile, because MiraclesHappen. A few more, a few more. Hold your pose. Love that. Video, video. Wave, hi. Beautiful.
Thank you very much. One more. One more shot with the product. Thank you very much. นี่แหละฮะ กับผลิตภัณฑ์ครับ Pond's Age Miracle ที่คุณยาย่า proudly present สุดๆเลยนะฮะ กับการกลับมาครั้งที่ 2 กับครอบครัว Pond's ครับ คราวนี้เป็น Brand Ambassador ของ Pond's Age Miracle และคุณจูวี่นะฮะ กับ Brand Ambassador Pond's Bright Miracle ครับ เป็นการตอกย้ำกันจริงๆนะฮะ ถึงผลิตภัณฑ์ คุณภาพระดับโลก ระดับตำนานจาก Pond's ครับ ที่มีมาอย่างยาวนานกว่า 175 ปี เรียบร้อยแล้ว A big, big round of applause for each and everyone on this very stage. Thank you. Thank you, all the executives. Thank you very much, Mr. Joe Plum. Thank you. Thank you for your time. And of course, a big thanks. Show some love, everybody. Brand Ambassador of Pond's Age Miracle, Yaya Urassaya. And Brand Ambassador of Pond's Bright Miracle, JooE. Beautiful. Beautiful. Thank you. Thank you very much. Just a few more, just a few more. Beautiful. Thank you. Thank you for joining us tonight. It's been a pleasure. It's been an absolute honor. Thank you, คุณยาย่า JooE, everybody, คุณยาย่า Thank you. Thank you. เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วครับทุกท่าน โอ้โห ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ